สวัสดีชาว creator มือใหม่ทุกๆคนนะครับ วันนี้ครูแจ็คมีเทคนิคดีๆ ในการใช้ เครื่องมือ CapCut ในการตัดคลิป อย่างวันนี้ครูแจ็คจะมาแนะนำการตัดคลิปแบบ เราทำคนเดียว แต่เห็นเราเป็นสองคนอะไรประมาณนี้ ถ้ามือใหม่เนี่ย ยังไม่เคยทำและอยากลองทำ แนะนำทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าการถ่ายคลิปจะเป็นอย่างไร และการตัดต่อจะเป็นยังไงติดตามในคลิปนะครับ โอเค คลิปแรกนะครับ เราจะเดินวนเข้ามาจากด้านข้าง แล้วก็มาหยุดในจุด mark ที่เราได้ทำเอาไว้แล้วในเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้มันเป็นหน้ากระดานแนวเดียวกัน มันจะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่สูงหรือต่ำตัวเล็กหรือตัวใหญ่จนเกินไป อีกคลิปหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการเดินเหมือนเดิมอ้อมเข้ามาทางด้านหนึ่ง แล้วเราก็เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อไม่ให้เหมือนกับคลิปตรงข้ามเราที่เราได้ถ่ายเอาไว้แล้ว ในคลิปแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเอาคลิปมายำกันเนี่ยนะ เราก็จะเป็นการถ่ายยาวเลยก็ได้ หรือจะเป็นการถ่ายทีละช็อต แล้วเอาคลิปมาซ้อนกันก็ได้ ไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนการตัดคลิปจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ เดี๋ยวครูแจ็คจะบันทึกหน้าจอไว้ให้ดู แล้วก็ไปลองทำตามดู รับรองว่าได้ผลครับ ไปครับ อันดับแรกนะครับ หาเครื่องมือ CapCut กดโฆษณานะฮะ กดข้ามไปเลยเจอโฆษณา กดโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปที่เราจะทำการตัดต่อ เลือกไปเลยครับ เมื่อเราได้คลิปมาแล้ว เราก็มาเลื่อนหามุมในการเดินเข้าก่อนอันดับแรก พอเราได้แล้วนะครับ เราก็มาหาจุด mark เสร็จปุ๊บไปกดที่แบ่งแยก เสร็จปุ๊บก็มากดที่หัวคลิปครับ เพื่อจะตัดคลิปหัวทิ้ง แล้วเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ถ้าคลิปมันยาวไปแล้วกดบีบ เข้ามาบีบเข้ามาลักษณะนี้ เลื่อนดูนะครับ ต่อมาเป็นคลิปที่2นะครับ คลิปที่2เราจะโยกคลิปลงมา ทีนี้จะทำยังไง กดแท็บคลิปที่2แล้วไปหาเครื่องมือ เห็นไหมครับ Overlay กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเด้งลงมา เสร็จปุ๊บเรากดค้างที่คลิปด้านล่างแล้วเลื่อนไปให้สุด จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ว่าคลิปด้านล่างเนี่ย มันก็จะไปทับ กับคลิปด้านบน เรามีวิธีปรับครับ เลื่อนดูนะ เลื่อนดู เห็นไหมเห็นไหม เราก็จะเห็นว่า คลิปของด้านล่างเนี่ยมันไปทับคลิปด้านบน เราจะทำยังไงต่อ โอเค เราก็จะต้องนะครับ ปรับหามุมดู หามุมดูก่อนนะ ก็คือ ดูแนวเส้นอะไรให้เรียบร้อย ตัดคลิปส่วนเดินเข้าให้เรียบร้อย ตัดหัวคลิปทิ้งไปเลย ปรับให้ได้นะครับ ปรับให้ได้ แล้วก็เลื่อนคลิปล่างเลื่อนได้เลย กดค้างไว้แล้วกดเลื่อน จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ พอคลิปเดินเข้ามาจังหวะพร้อมกัน เราจะใช้เครื่องมืออะไรต่อ เรากดเลื่อนหาเครื่องมือแถบล่างสุด หาไปหาไปหาไป นี่เห็นคำว่ามาร์กกดเข้าไปเลย แล้วก็เครื่องมืออันแรกครับ แนวนอน พอได้เครื่องมือเสร็จเราก็ใช้2นิ้วหมุน เส้นสีเหลืองนี่คือเส้นแบ่ง เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนไอ้เส้น2เส้นสีขาวๆน่ะไอ้ตัวนี้เป็นตัวแบบว่าทำให้เกิดความฟุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ลองปรับดูว่าแบบไหนที่มันเหมาะสมที่สุด พอเราได้แล้วนะครับ เราก็ลองมากดเลื่อนดู ก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมีวูบๆวาบๆนิดหน่อยเราก็ปรับแสงปรับสีเอาตามสมควร โยกหาความพอดี แค่นี้เองครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดส่งออกได้เลย แค่นี้เองคลิปเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ เท่านี้เองไปลองทำดูนะครับ